ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่เที่ยงคืนอีกคู่หนึ่งที่น้าแมวหยิบมาพูดถึงนะฮะเป็นการเจอกันระหว่างนกขมิ้นนอริชซิตี้นะฮะทีมบวยครับพบกับทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันนะฮะภาพรวมๆครับเอเวอร์ตันบุกมาได้เปรียบต้องเข้าวินเท่านั้นนะฮะจึงจะกระโดดข้ามไม้กั้นได้ <laughs> นอริชเป็นบ๊วยมี 21 แต้มตามโซนปลอดภัยก็คือเวสต์แฮมยูไนเต็ดอยู่ 6 แต้มในทางทฤษฎียังมีความหวังนะฮะแต่ทางปฏิบัติ โอ้โหน้าแมวดูแล้วยากครับเพราะอะไรครับเพราะนอริชเกมรับคุณเนี่ยยังรั่วเหมือนเดิม แต่เกมรุกไม่ดีเหมือนเดิมนะติมูปุกกี้โอ้โหนัดที่แล้ว มีโอกาสนะฮะก็ทำไม่ได้ ตกลงไปเยอะเลยครับ ก็เจอกับเอเวอร์ตันเอเวอร์ตัน4นัดไม่ชนะใครก็จริงแต่ว่าเป็นการเจอ top four ทั้ง4นัดเลยฮะพวกเขาแพ้อาร์เซนอล 3-2 หวุดหวิดเลยฮะบ้านอาร์เซนอลเปิดบ้านก็เสมอแมนยู 1-1 ออกไปแพ้เชลซี 4 ลูกนะฮะและล่าสุดก็เสมอกับลิเวอร์พูล 0-0 วันนี้เจองานเบาหน่อยฮะ น้าแมวมองว่าเอเวอร์ตันครบเครื่องกว่า การเข้าทำมีทีเด็ดมากกว่าครับบี้กันไปบี้กันมา ก็เอเวอร์ตันดีพอที่จะทุบ นอริชซิตี้ถึงถิ่นแน่ครับคู่นี้น้าแมวฟันธงไปที่ท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันจะเข้าวินครับ